สวัสดีครับพี่เพ่วันนี้ต้อมพามาดูอ่าที่ว่าข้าว เจ บี ที่ต้อมได้เก็บเกี่ยวเมื่อวานนะครับเมื่อวานเนี่ยเก็บเกี่ยวช่วงประมาณห้าโมงห้าโมงเย็นเลยครับรถเกี่ยวมานะครับก็ ทั้งหมดเจ็ดไร่อ่านะครับเจ็ดไร่ตรงนี้นะครับเก็บเกี่ยวไปที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวานนะครับราคาโอ้โห ราคาน่าเป็นห่วงมากนะครับโอ้โหไม่เคยขายข้าวได้ราคานี้สักทีหนึ่งนะครับตั้งแต่ทำนามาเนี่ย นอกจากว่าอ่าข้าวจะเขียวหรือน้ำจะท่วมอย่างนั้นนะเออเคยเคยได้ราคานี้ได้หกพันสอง หกพันสองเนี่ยเขาบอกว่าสวยแบบสวยมากๆเลยนะสวยจะจัดได้หกพันสามเมื่อก่อนหกพันห้าลงมาอีกแล้ว เหลือเหลือเหลือสวยๆหกพันสามเอง นะครับร้านแถวบ้านต้อมเนี่ย ก็ราคาราคาก็อย่างว่าเนาะมันได้เท่านี้ก็ก็ก็จะก็ต้องขายแล้วนะครับส่วนเกียนที่ได้นี่คือห้า ห้าเกียน นะครับห้าเกียนก็อีกสิบถังนะครับก็ยังถือว่ายังโอ้โหยังได้ดีนะน้ำหนักดีกว่ารุ่นที่แล้ว เพราะว่าต้อมอย่างที่ต้อมบอกนะรุ่นที่แล้วอ่ะต้อมดูมันเป็นขี้รีบเยอะมันเบาแล้วเกี่ยวแล้วเกี่ยวมันกรอบนะครับแต่รอบเนี้ยเกี่ยวไม่กรอบครับเกี่ยวติดเขียวด้วยซ้ำที่เอาไปขายนะครับเขียวหน่อยๆ นะครับเขาก็เลยให้แค่แค่นี้ตอนแรกตอนแรกอ่ะเขาอ่าจะให้หกพัน นะครับเขาจะให้แค่หกพันขอเขานะครับขอเขานะครับก็เลยได้หกพันสองนะครับสวยๆหกพันสามไม่ได้นะครับเขาไม่ให้อ่าก็ไม่เป็นไรฤดูกาลหน้าค่อยว่ากันใหม่ นะครับฤดูกาลนี้ก็ อ่าได้ไปเท่านี้นะเห็นว่าดินยังเปียกอยู่เลย เพราะว่าต้อมปล่อยน้ำช้าครับข้าวมันก็เลยสด นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อวานเกี่ยวกลางคืนแล้วไปขายกลางคืนเลย นะครับไปขายกลางคืนเลยด้วยครับไม่ได้ไปขายกลางวันเนาะ ขายประมาณทุ่มครึ่งหรือไงเนี่ยเออเมื่อเมื่อเมื่อคืนเนี้ย ก็ราคาแบบนี้นะครับเดี๋ยวฤดูกาลหน้าค่อยว่ากันใหม่แต่ข้าว เจ บี เนี่ย ต้อมต้องได้กลับมาทำอีกแน่เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า อ่ารอบทำสองรอบเนี้ยโดนบัวสองครั้งเลยเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยหรือรอบไหนเนี่ยแต่ต้อมอาจจะได้เอามาอีกนะครับเพราะว่าอ่าเป็นสายพันธุ์ข้าวที่ต้อมมองมันไว นะครับไวแต่ทำหน้าฝนนี้เดี๋ยวอาจจะได้เอาข้าวหนักสักรุ่นหนึ่งนะครับเดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับว่าจะได้ทำตอนไหนส่วนฟางเห็นไหม ฟางฟางก็ไม่หนาเท่าไหร่นะ อ่าเพราะว่าข้าวเขาโดนบัว ข้าวโดนบัวฟางเลยบางนะครับ ทุกเจ้าครับเป็นเหมือนกันหมดนะครับได้ได้ไม่ดีแต่วัดดวงกันตรงราคาใครที่เกี่ยวช่วงราคายังไม่ลงอ่ะ อ่าช่วงนั้นน่ะต้อมว่ายังได้ราคานะครับแต่ข้าวก็ได้เปอร์เซ็นต์น่ะต้อมถึงบอกไงว่าทำนาเยอะอ่ะถ้าทำนาเยอะแล้วได้ราคาดีได้ข้าวเยอะโอเคอยู่แต่ถ้าทำนาเยอะอ่ะแล้วได้ข้าวน้อยอ่ะต้อมว่าทำนาน้อยแล้วก็ให้ได้ผลผลิตสูงๆดีกว่า อ่าเพราะว่าต้นทุนเรามันจะถูกถูกไหมครับต้นทุนต้นทุนของเราอ่ะมันจะได้ไม่ไม่หนักเหมือนคนที่ทำนาเยอะ อ่าอันนี้ก็มีส่วน นี่ครับพามันเดินดู แต่บนน่ะแห้งเห็นปะ พื้นแห้งหมดเลย ข้าวรอบนี้อ่าสวยครับเต่ง นะครับถึงแม้ว่าจะอมเขียวหน่อยๆนะครับอมเขียวนิดๆนะครับร้านลงสีเขาบอกว่าที่ไปขายนะเขาบอกว่าเอาไว้อีกสักวันสองวันเนี่ยอ่าจะให้หกพันสามว่างั้นอ่ะ ก็จะเอาไว้ยังไงครับแล้วฝนฟ้าอากาศดูดิครับนี่ เนี่ย ถ้าตกมาก็ไม่เหลือเลยไงกลัวล้มด้วยก็เลยไม่เป็นไร วันสองวัน นะครับก็มาอัปเดต นะครับได้ ได้แค่ราคาไม่ค่อยดีเลย นะครับได้หกพันสองตอนแรกให้หกพัน หกพันนี่ขอเขาด้วยนะอ่าหกขอหกพันสองเขาบอกหกพันสามสวยๆร้านใกล้บ้านเนี่ย ครับได้แค่หกพัน นะครับก็ไม่เป็นไรเนาะขอได้ก็ได้สองร้อยอ่าก็ยังดียังดีกว่า ยังดีกว่าได้ drop ลงมานะครับก็ราคามันลงเรื่อยๆนะครับราคาไม่ค่อยดีเลยนะครับ ราคามันลงเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็พาเดินรอบๆเห็นปะนี่มันยังเปียกอยู่เลยเห็นไหม เนี่ยเพราะว่าต้อมรอบนี้ต้อมทิ้งน้ำต้อมทิ้งน้ำช้า เนี่ย แต่มันดีนะครับทิ้งน้ำช้าเนี่ยข้าวมันจะไม่เศร้า อ่าข้าวจะไม่เศร้าจะไม่นี้ นี่เดี๋ยวฤดูกาลหน้าค่อยว่ากันใหม่อีกทีนึง นะครับว่า จะทำตอนไหนลงพันธุ์อะไร นะครับเพราะว่าต้อมมองนะครับว่า น่าจะเอาข้าวหนักหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนแถวบ้านต้อมแต่มาคืนได้สอบถามทางลานลานว่า แปดห้าราคาดีก็คือแปดห้า ไอ้สามตัวนี่มันมาหาหนู แปดห้าแล้วก็สี่หนึ่งนะครับพวกข้าวหนักหอมปทุมพวกอะไรพวกนี้ราคาดีหมดเลยนะครับก็เดี๋ยวต้องคอยดูอีกทีนะครับว่าจะทำสายพันธุ์ไหนดีนะครับ ก็วันนี้มาอัปเดตนะครับได้ไป หกพันสองร้อย นะครับได้ไปห้าเกียนกับอีกสิบถัง นะครับห้าเกียนกับอีกสิบ สิบถังนะครับก็ยังถือว่ายังโอเคเนาะยังถือว่ายังโอเคอยู่ที่ไม่ขาดทุนอ่ายังไม่ขาดทุนนะครับอ่าวันนี้ขอจบคลิปเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจทางช่องต้อมดื้อ Channel ส่วนที่พี่น้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนนะครับเร่งรากแตกกอใบเขียวใบตั้งหรือจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์กึ่งเคมีนะครับติดต่อสอบถามทางช่องต้อมดื้อ Channel ได้เลยหรือเป็นกำลังใจให้ลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับในช่องทางของ YouTube นะครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก